นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ คำว่านอนก็นอนไม่หลับ เวลาก็ขึ้นมา เวลาก็ขึ้นเอ้ยเวลาก็มาขึ้นทุกที คงทำได้แค่จะต้องพูดว่าฉันไม่เป็นไร บอกตัวเองไม่นานก็เช้า หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงตาสว่างขึ้นทันที โอ้หนูแทบไม่เป็นเลยเนี่ย หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงตาสว่างขึ้นทันที หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงตาสว่างขึ้นทันที หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงตาสว่างขึ้นทันที ข้ามันดูตกใจไปหน่อยไหม <laughs> เราจะขึ้นยังไงให้มันดูไม่ตกใจ หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงตาสว่างขึ้นทันที เวลาใกล้มากเอ้ยเวลาใกล้มากขึ้นทุกที เวลาใกล้มากขึ้นทุกที มากขึ้น เวลาใกล้มากขึ้นทุกที เวลาใกล้มากขึ้นทุกที คงทำ <laughs> ว้าเวลาใกล้มากขึ้นทุกที คงทำได้แค่จะต้องพูดว่าฉันไม่ หนูว่าจังหวะมันค่อนข้าง เวลาใกล้มากขึ้นทุกที คงทำได้แค่จะต้องพูดว่าฉันไม่เป็นไรบอกตัวเองไม่นานก็เช้า แบบเหมือน คือเหมือนน่าจะยังไม่คุ้นกับจังหวะที่เป็นภาษาไทย พอแบบพอมันมากับจังหวะมันแบบ <laughs> เวลาก็มาขึ้นทุกที คงทำได้แค่จะต้องพูดว่าฉันไม่เป็นไรบอกตัวเองไม่นานก็เช้า ตรงแค่ยาวไปใช่ไหมคะ เวลาก็มาขึ้นทุกที คงทำได้แค่จะต้องพูดว่าฉันไม่เป็นไรบอกตัวเองไม่นานก็เช้า เสร็จแล้วเหรอ พัก เพราะว่า อยากได้มูดแบบไหน นอนนอนขอให้ได้นอน นอนนอนนอนไม่เคยหลับ นอนนอนนอนไม่เคยหลับ นอนไม่เคยหลับ นอนนอนขอให้ได้นอน นอนนอนนอนไม่เคยหลับ กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ คงไม่ใช่ในคืนนี้ คงไม่ใช่ในคืนนี้ ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอ กูในกูในคงไม่ใช่ในคืนนี้ ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอ สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือ Pixel หลังจากอัดเพลง ตอนนี้ยังไม่มีชื่อเพลงแต่ว่าส่วนใหญ่จะร้องว่านอนไม่หลับ <laughs> ซึ่งหนูฟังเพลงนี้หนูก็นอนไม่หลับเหมือนกันค่ะ คือหวานน้ำตาลขึ้นแบบ จี๊ด <laughs> เพลงนี้หนูรู้สึกว่าอัดอัดเนื้อญี่ปุ่นดูง่ายกว่าภาษาไทย ภาษาไทยคือแบบว่า โอ้ นี่หนูเป็น native จริงหรือเปล่า <laughs> ตอนอัดเมื่อกี้เราแทบไม่ได้คุยกันเลย ซึ่งก็ถูกแล้ว <laughs> พิกเซลเป็นคนโฟกัสค่ะ คือ ก็จะประมาณนั้นอย่างที่เห็นกันไป อันนี้ก็คือ มาอัดหลังจากที่อัดเสร็จแล้ว อืมค่ะ นี่คือเนื้อร้องที่พิกเซลต้องร้อง อาจจะอ่านไม่ออกเพราะว่าเอาไว้อ่านคนเดียว <laughs> ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ <laughs> หนูพยายามร้องว่าคู่ว่าครูให้น่ารักเท่าที่พี่เบิร์ดบอกแล้ว คราวที่แล้วหนูอัดเนื้อญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ พี่เบิร์ดบอกว่าพิกเซลพี่ร้องว่าครูว่าครูได้น่ารักกว่าพิกเซลอีก ไปแหละ
จะมาทำให้หน้าแดงตัวร้อน ต่อให้มีไอศครีมก็ไม่เย็นขึ้นเลย
ฝากลูกด้วยนะคะ ในเวลาเข้านอน กูไนนะครับ แท็กร่อนท่อนแรกมาครับ
รู้ตัวขึ้นมาอีกทีก็มองเห็นพระจันทร์ควรจะหยุดความคิดเรื่องเธอ พระจันทร์ ควรจะหยุดความคิดเรื่องเธอ รู้ตัวขึ้นมาอีกทีก็มองเห็นพระจันทร์ควรจะหยุดความคิดเรื่องเธอ
อุ้ยร้องผิดเลย เอาใหม่ได้ไหม
รู้ตัวขึ้นมาอีกทีก็มองเห็นพระจันทร์ควรจะหยุดความคิดเรื่องเธอ ถ้าเธอไม่รู้สึก เธอรู้ไหมทำให้ในใจฉันไม่เหมือนได้รับคาเฟอีน ถ้าเธอไม่รู้สึก เธอรู้ไหมทำให้ในใจฉันไม่เหมือนได้รับคาเฟอีน
ว้ายพี่ พี่สามารถแบบเปิด <laughs> เปิดเสียงคิดมาด้วยได้ไหม <laughs> อันเออมันจะจะไม่หมอยากอ่ะ
ถ้าเธอไม่รู้สึก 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 เธอรู้ไหมทำให้ในใจฉันไม่เหมือนได้รับคาเฟอีน
เอ้ยหนูร้องแปลก
ถ้าเธอไม่รู้สึก เธอรู้ไหมทำให้ในใจฉันไม่เหมือนได้รับคาเฟอีน แต่เมื่อถึงเวลาใจฉันก็ยังสั่นอยู่ดี หยุดคิดไม่ได้เลย แต่เมื่อถึงเวลาใจฉันก็ยังสั่นอยู่ดี หยุดคิดไม่ได้เลย
ๆลองดูค่ะ
แต่เมื่อถึงเวลาใจฉันก็ยังสั่นอยู่ดี หยุดคิดไม่ได้เลย แต่เมื่อถึงเวลาใจฉันก็ยังสั่นอยู่ดี หยุดคิดไม่ได้เลย หากต้องขอดวงดาวให้ฝันกลายเป็นจริงจะพูดออกจากใจฉันจริงๆ หากต้องขอดวงดาวให้ กลายเป็นจริงจะพูดออกจากใจฉันจริงๆ Good night Good night ไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ Good night Good night คงไม่ใช่ในคืนนี้ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอ นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ
โอ้ย เมื่อกี้มันสูงจังวะ ฉันขอพักจากอาการตอนนี้ ฉันขอพักจากอา ฉันขอพักจาก ฉัน ฉันขอพัก ฉัน ฉันขอพักจากอาการตอนนี้ กูนายกูนายไปกับลงเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ อ่านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสียงขึ้นจมูก
อ๋อ
ไหนหน้าใหม่ดิ ตลก
ทำไมอ่ะ เขามองหน้าหนูแล้วเขาก็บอกว่าตลกอ่ะ หน้าตลกอ่ะ
เคยคิดภาพคนในอนาคต ว่าคนที่ฉันต้องการควรเข้ากันได้ดี
รู้สึกว่าคีย์นี้หนูไม่ค่อยถนัด ยังไงอ่ะ น่าทำยังไงอ่ะ
เคยคิดภาพคนในอนาคต ว่าคนที่ฉันต้องการควรเข้ากันได้ดี เคยคิดภาพคนในอนาคต ว่าคนที่ฉันต้องการควรเข้ากันได้ดี
ภาพคนในอนาคต ภาพคนในอนาใช่ค่ะ
เคยคิดภาพคนในอนาคต ว่าคนที่ฉันต้องการควรเข้ากันได้ดี
ไม่อยากให้เป็น
ไม่อยากให้เป็น มีอะไรจะพูดหรือเปล่านอนไม่หลับแล้ว
มันคือนอนใช่ไหม
มีอะไรจะพูดหรือเปล่านอนไม่หลับแล้ว มีอะไรจะพูดหรือเปล่านอนไม่หลับแล้ว ต่อให้เป็นยามค่ำคืนให้เป็นตอนเช้าขอเพียงตรงนี้มีเธอ
มันเพี้ยนสูงหรือเพี้ยนต่ำอะคะ คำว่าต่อให้เป็น คำว่ายามค่ำคืนมันต้องประมาณไหนอะคะในไกด์มันแบบ หนูไม่ชัวร์มันใช่หรือเปล่า โอเค ลองดูก็ได้
ต่อให้เป็นยามค่ำคืนให้เป็นตอนเช้าขอเพียงตรงนี้มีเธอ มีภาพเธอลอยขึ้นมา
เมื่อกี้มันเป็นยังไงหรือ อ๋อโอเค
มีภาพเธอลอยขึ้นมา กูนายกูนายไปกับเพื่อนเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ
อ่ะรอบเดียวเลยเหรอคะ ไม่ไม่ไม่แค่แค่สงสัยเฉยๆว่าผ่านแล้วเหรอ
นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ นอนนอนนอนไม่ค่อย
อ่ะ เขาปิดไมค์หนู
นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ
เย้
โอ้ย
เย้แล้ว ไม่ไม่คุยไม่คุยกันเหรอ คุยกันหน่อย หนูเป็น introvert แต่หนูชอบพูดนะ หน้ามืดหรือเปล่า ผมจะกลับบ้านแล้วคุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ งั้นผมไปก่อน <laughs> ตามมาทำไม
ฉันรอที่จะได้ยินเธอพูดคำนั้นมา ตอนนี้ได้เจอ ฉันรอที่จะได้ยินเธอพูดคำนั้นมา จริงเหรอ หนูเซ็กซี่ยันเสียงเลยเหรอเนี่ย ฉันรอที่จะได้ยินเธอพูดคำนั้นมา ที่เธอนั้นรู้สึกยิ่ง ยิ่งคิดยิ่งเหมือนคนข้างเคียงที่ได้รับคาเฟอีนมากไป ขอใหม่ ที่ฉันนั้นรู้สึก ยิ่งคิดมันแบะขอใหม่ ที่ฉันนั้นรู้สึก ยิ่งคิดยิ่งเหมือนคนข้างเคียงที่ได้รับคาเฟอีนมากไป ต่อไปเป็น บี สอง เธอกลายเป็นเธอที่เดินเข้ามาและทักทาย เธอกลายเป็นเธอที่เดินเข้ามาและทักทาย ขอใหม่ตกใจ <laughs> เธอกลายเป็นเธอที่เดินเข้ามาและทักทาย เธอกลายเป็นเธอที่เดินเข้ามาและทักทาย ท่อน B ท่อน C ท่อน C หนูมีปัญหานิดนึง หนูร้องคำอันนั้นไม่ได้อะ หนูร้องไม่ได้ หนูเข้าไม่ถูก หนูฟัง หนูฟัง backing track นั้นหนูก็ฟังไม่ออกอะ พี่พี่ลองฟังก่อน อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดดังรสชาติของทั้งที่ก็ มันดูแปลกๆปะดังรสชาติของทั้งที่คือคาทุยดังรสชาติของทั้งที่คือคาเฟ่คือคาเฟ่โอเล่แค่นี้เหรอ มันร้องว่ากากาเฟโอโอเล่เลยเหรอ อ๋อ อ๋อ ต้องร้องว่าคาคาเฟโอแลไหมหรือว่าคาเฟโอโอแลเนี่ยดังรสชาติของทั้งที่คือคาเฟ่เอ้ยคือคาเฟโอแลเฮ้ยแปลกๆอ่ะหนูเข้าเข้าโน้ตไม่ถูกอ่ะ ดังรสชาติของทั้งที่คือคาดังรสชาติ ดังรสชาติของทั้งที่คือคือ คือกาแฟโอแล ดังรสชาติของทั้งที่ คือคือกาแฟโอแล อ๋อ โอเค ต้องลองดู อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือคาเฟ่อ อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คาเฟ่เนี่ยมันร้องไม่ได้จริงนะ พี่ร้องคาเฟ่โอแล่คาเฟ่กาเฟ่โอแล่ไม่ได้จริง เอามาเอามา อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือกาแฟโอแล่ โคตรตั้งใจร้องเลยนะหนูร้อง โอ้ยหนูออกกล้องตลอดเลยอะ หนูเดินไปเรื่อยเลยอะ ขอโทษ เดินเดินส่องกระจกมั่งเดินดูประตูมั่ง อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือคาเฟ่โอเล่อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือกาแฟโอเล่อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือกาแฟโอเล่ อาจจะดูเป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องรสชาติของทั้งที่คือกาแฟโอเล่ กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ กูในกูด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 ูกูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันเฮ้ไม่ใช่อ่ะ ถูกแล้วเหรอ กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ กูในกูในคงไม่ใช่ในคืนนี้ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอกูในกูในอยู่กับค่ำคืนที่ดาวบนฟ้ากำลังส่องแสงประกายเสียงมันแตกอะมันเสียงแตกแตกสาวอะกูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันโอ้โห ขี้ <laughs> จังหวะคืออะไรอะ กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ คงตอนนอนก็นอนไม่หลับ หนูหนูร้องอะไรอะฟังไม่ออกอะมันได้เหรอ โอเค เย้ yes บ๊ายบายค่ะทุกคนหนูบายบายกล้องอยู่ สนุกมากเลยค่ะทุกคนร้อนนิดหน่อยอร่อยดี <laughs> กลับไปทานข้าวกันดีกว่านะคะทุกคนวันนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบนาทีแล้วอลิจะต้องทำงานพรุ่งนี้เช้าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีข่มตานอนก็นอนไม่หลับนะคะ บ๊ายบาย นี่เสร็จละ
วอร์มก่อนก็ดีค่ะ จะมาทำให้หน้าแดงตัวร้อนต่อให้มีไอศครีมก็ไม่เย็นขึ้นเลย ได้เวลาเข้านอน ตรงกว่านี้ใช่ไหมคะ ได้เวลาเข้านอน มีภาพเธอลอยขึ้นมามีภาพเธอลอยขึ้นมาฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ แต่ฉันลืมทุกอย่างที่เห็นไปจนหมดเมื่อเธอเอาเอาแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมคะ ประมาณมูดเมื่อประมาณเมื่อกี้ได้ไหมคะ
เร็วๆเลย กระชับกระชับ
แต่ฉันลืมทุกอย่างที่เห็นไปจนหมด แต่ฉันลืมทุกอย่างที่เห็นไปจนหมด แต่ฉันลืมทุกอย่างที่เห็นไปจนหมด
หนูขอขอทวนอีกที
แต่ฉันลืมทุกอย่างที่เห็นไปจนหมด เมื่อนึกถึงเรื่องที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ขึ้นมา
ใช่ไหมคะ
เมื่อนึกถึงเรื่องที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ขึ้นมา เมื่อเมื่อนึกถึงเรื่องที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ขึ้นมา เมื่อนึกถึงเรื่องที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ขึ้นมา
อืมเดี๋ยวนะคะ เมื่อนึกถึงเรื่อง หรือว่าเมื่อนึกถึงเรื่อง นึกถึงเรื่องติดกันเมื่อเมื่ออย่างเดียว
ถึงจะเป็นคืนหนาวเพียงใด ร่างกายของฉันก็มีความหวานคอยปกคลุม
หายใจไม่รู้หายใจตอนไหนดี
ร่างกายของฉันก็มีความหวานคอยปกคลุม
จริงๆอาจจะต้องฮึบตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ถึงจะเป็นคืนหนาวเพียงใด ร่างกายของฉันก็มีความหวานคอยปกคลุม
ให้หนูหายใจตอนหลังจากคำว่าเพียงใดใช่ไหมคะ
ถึงจะเป็นคืนหนาวเพียงใด ร่างกายของฉัน ถึงจะเป็นคืนหนาวเพียงใด ร่างกายของฉันก็มีความหวาน
มันดูชัดเป็นคำไปไหมคะ ตอนแรกมันเป็นนานาล่ามันง่ายอะ
คอยปกคลุม คลุม ร่างกายของฉันก็มีความหวานคอยปกคลุม ยิ่งคิดยิ่งเห็นแต่หน้าเธอ ยิ่งทำให้ใจฉันเต้นแรงขึ้นทุกที
ใจของ
ยิ่งทำให้ใจของฉัน ยิ่งทำให้ใจ ยิ่งทำให้ใจ ยิ่งทำให้ใจของฉัน
ฉัน
ยิ่งทำให้ใจของฉันเต้นแรงขึ้นทุกที <laughs> กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
กูในกูในไปกับเรื่องเธอที่ฉันตามหามานานตอนนี้ได้เจอ กูในกูในอยากให้เป็นคืนที่นอนหลับแล้วสบายหยุดคิดอะไร กูในกูในอยากให้เป็นคืนที่นอนหลับแล้วสบายหยุดคิดอะไร นอนนอนนอน
อ๋อค่ะ
นอนนอนนอนไม่เคยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ
เสร็จแล้วค่ะ วู้ฮู้คิวสุดท้ายของวันนี้ เพลงนี้ชอบมากเลยค่ะ ชอบเพลงชอบท่าเต้นน่ารักไปหมด หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันก็แค่หลับฝันไป ฉันก็แค่หลับฝันไป และได้เจอกับความจริงที่ไม่มีเธอ แบ่งแบ่งไม่ถูกแบ่งไม่ถูกไอ้นอนไม่หลับแล้วเมื่อกี้ตุนแบ่งผิดค่ะ ฉันก็แค่หลับฝันไป และได้เจอกับความจริงที่ไม่มีเธอ นอนไม่หลับแล้ว หลบไม่ทัน นอนไม่หลับแล้ว ฉันก็แค่หลับฝันไป และได้เจอกับความจริงที่ไม่มีเธอ นอนไม่หลับแล้วทำมาทำให้หน้าแดงตัวร้อน ต่อให้มีไอศครีม ก็ไม่เย็นขึ้นเลย ถ้าฉันนั้นคิดผิด จะไม่เสียใจใช่ไหม จะเข้าใจได้ใช่หรือเปล่า กูในกูในคงไม่ใช่ในคืนนี้ ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอ กูในกูในอยู่กับค่ำคืนที่ดาวบนฟ้ากำลังส่องแสงประกายกูในกูในอยู่กับค่ำคืนที่ดาวบนฟ้ากำลังส่องแสงประกาย ฉันก็แค่หลับฝันไป และได้เจอกับความจริงที่ไม่มีเธอ นอนไม่หลับแล้ว ลอง <laughs> ลองเต็ม อันนี้คือลองเต็มทั้งหมด ยกเว้นแล้ว คันคออะเสียงมันฟังแล้วมันจักจี้มากเลยในรูหู หมายถึงมันมัน ขอขออีกทีได้ปะ นอนนอนนอนไม่เคยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ รู้แล้วลองร้องแบบขึ้นจมูกนิดนึงอ่ะ มันจะไม่ลงไปที่คอเลย แต่มันจะแบบเงียบเงียบเงียบคงแต่นอน <coughs> คงแต่นอนก็นอนไม่หลับ
Go อ้าม อะไร ปึ้ง ปึ้ง ฉันขอพักจากอาการตอนนี้ โดยรสชาติของคาเฟ่ลาเต้ ไม่ไหวจริงๆ เรื่องราวของเราไม่เป็นไปตามที่คิดอยู่ กูในกูในอยากให้เป็นคืนที่นอนหลับแล้วสบายหยุดคิดอะไร นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ แค่อยากออกตามหา ไม่ว่าจะที่ใด ที่ช่วยให้ฉันได้พบได้เจอความหวานสักที นอนก็นอนไม่หลับ และนี่นะคะ คนคุมอัดสุดหล่อของเรา สวิง เฮ้ยทำไมมองขนาดนี้ พี่แพร แล้วพี่แพรกำลังจะอัดต่อหรอกนะคะ
อันนี้เป็น vlog มา
อันนี้เป็น vlog ความรู้สึกก่อนอัดค่ะ
ไม่ ทำยังไงก็ไม่หลับเฮ้อะไร เย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องอัดกันนะคะ แล้วคนก่อนหน้านี้ คือสายปกติเราจะตั้งไมค์ให้ แบบพอดี กับปากเรา
ให้ ภาพเล่าเรื่องอันนี้คือไม่ได้ปรับ ไมค์เลย คำที่เธอเก็บไว้ในใจเตรียมมาบอกกันใช่หรือเปล่า ได้ครับ คำที่เธอเก็บไว้ในใจเตรียมมาบอกกันใช่หรือเปล่า คำที่เธอเก็บไว้ในใจเตรียมมาบอกกันใช่หรือเปล่า ท่อนฮุกครับผมฮุกฮุกต่อจากทรายอ่ะพี่ แค่คิดเพิ่มว่าเธอจะต้องฝันถึงกันก็ทำให้นอนไม่ได้เลย <coughs> ครับผม แค่คิดเพ้อว่าเธอจะต้องฝันถึงกันก็ทำให้นอนไม่ได้เลย
เย้ สำหรับการมาอัดเพลง Nemu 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 เนมุ
คือเมื่อกี้ฟังเสียงผ่านๆมาคือแบบเสียงน่ารักเกินแบบ น่ารักปะ
อาจจะไม่ได้อัดตอนที่ทำแบบคาวาอี้เบเบมาแต่ว่าน่ารักมาก
ขอสักท่อนนะ
นอนนอนนอนไม่เคยหลับ ทำยังไงก็ไม่หลับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ ถูกฝั่งตรงนี้
สักตกสักตก ใช้ได้กี่วิปิดเถอะ
สุดยอดมาก